ข้อที่หนึ่ง ขอถามภรรยาก่อน คำตอบ ดีมากๆเลยครับ ที่จะปรึกษาภรรยาก่อน แต่จะดีกว่าไหม ในระหว่างที่ถามภรรยา คุณจะได้มีความคุ้มครองทันที เรามีระบบทดลองฟรี เรียกว่าระบบ ฟรีรุกครับ ข้อที่สอง จะขอซื้อปีหน้า คำตอบ แล้วแต่คุณพี่จะสะดวกเลยครับ ซื้อปีนี้ หรือซื้อปีหน้า ไม่มีผลต่อผมครับ แต่มีผลต่อตัวคุณพี่ครับ เพราะว่า หนึ่ง ถ้าอายุมากขึ้น เบี้ยประกันราคาก็จะสูงขึ้น สอง ถ้าสุขภาพแย่ลง เบี้ยประกันราคาสูงขึ้นครับ จะซื้อปีนี้ หรือปีหน้า แล้วแต่คุณพี่จะสะดวกเลยครับ ข้อที่สาม รวยแล้วไม่ต้องทำประกัน คำตอบ Insurance made by rich people for the rich people to stay rich ประกันสร้างโดยคนรวย สำหรับคนรวย เพื่อให้คนรวยคงความรวยยิ่งขึ้นต่อไป คนรวยมาก ขอเปรียบเหมือนเรือไททานิก เรือที่ไม่มีวันจม ยิ่งเรือใหญ่เท่าไหร่ ย่อมต้องมีเรือบดมากขึ้นเท่านั้น ประกันก็เปรียบเสมือนเรือบด ยิ่งรวย ยิ่งควรมีเรือบดให้มากครับ ข้อที่สี่ มีตัวแทนดูแลดีอยู่แล้ว คำตอบ คุณพี่โชคดีมากๆเลยครับ ที่มีตัวแทนดูแลอย่างดี แต่ขอถามหน่อยครับว่า ถ้าเกิดไปหาหมอ แล้วหมอบอกว่าเป็นโรคร้ายแรง ให้ผ่าตัดทันที คุณพี่จะผ่าตัดทันทีเลยไหมครับ คุณก็ต้องหา Second Opinion ความเห็นที่สองจากผู้เชี่ยวชาญ ผมขอเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดูแลความคุ้มครองของครอบครัวและกรมธรรม์ของคุณพี่ครับ ข้อที่ห้า เก็บเงินไว้ในอหังสาริมทรัพย์ดีกว่า คำตอบ หากวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดฝันขึ้น คุณคิดว่า ถ้าให้ลูกเลือกระหว่างเงินสดกับอสังหา คุณคิดว่าลูกอยากได้อะไรครับ แล้วถ้าในขณะนั้น ตลาดซบเซา และลูกคุณจำเป็นต้องใช้เงิน ต้องขายอสังหาในราคาที่ถูกณเวลานั้น คุณจะเสียใจหรือไม่ครับ ทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน ไม่มีใครลงทุนในอสังหาอย่างเดียว ลงทุนในหุ้นอย่างเดียว ออมทรัพย์อย่างเดียว คุณควรจัดสรรให้สมดุลกัน Asset Allocation คุณได้เก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์บ้างไหม ได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็ยังเก็บไว้ในออมทรัพย์ เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงวันที่คุณจากไป วันที่คุณลืมหายใจ สินทรัพย์ทุกชนิดไม่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ทันที ยกเว้นกรมธรรม์ประกันชีวิต ข้อที่หก ยังไม่ทำ ยังไม่ถึงเวลา คำตอบ วันที่เหมาะสมที่สุดในการซื้อประกันคือ หนึ่งวันก่อนวันตาย แต่เราไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ ดังนั้น วันนี้คือวันที่ดีที่สุดครับ ข้อที่เจ็ด ขอเปรียบเทียบบริษัทอื่นก่อน คำตอบ ทุกบริษัทประกันทำหน้าที่เหมือนกัน คือจ่ายทุนประกันเมื่อลูกค้าเสียชีวิต สิ่งที่คุณควรเลือกให้ดี คือใครเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของคุณมากกว่า ข้อที่แปด จงปิดการขายเสมอว่า คุณอยากให้ประกันปกป้องคุณกี่ปีครับ ห้าปี สิบปี สิบห้าปี ยี่สิบปี หรือตลอดชีวิตครับ ฉันอาจไม่ใช่ตัวแทนคนแรกของคุณ แต่ฉันจะเป็นตัวแทนคนสุดท้ายของคุณ งานของคุณคือปกป้องธุรกิจของคุณ งานของผมคือการปกป้องรายได้ครอบครัวของคุณพี่ครับ หากคุณตั้งเป้าหมายเงินเกษียณ แต่ไม่เริ่มออม แล้วจะถึงเป้าหมายได้อย่างไรล่ะครับ